สวัสดีครับ จาก Juicer Club คลิปนี้เป็นผักชนิดที่ 6 แล้วนะครับ อยู่ในซีรีส์ของผักต้านมะเร็ง 14 ชนิดที่ผมคัดมาจากหนังสือผัก 333 ชนิด คุณค่าอาหารและการกิน ซึ่งระบุสรรพคุณเกี่ยวกับมะเร็งไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่จะหาผักมารับประทาน ป้องกันหรือต้านมะเร็ง ท่านสามารถเลือกผัก 1 ใน 14 ชนิด มาทำดื่มตามสูตรที่แนะนำได้เลยนะครับ แต่เน้นนะครับ ให้ทานหลากหลายสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพื่อจะได้วิตามินเกลือแร่เอนไซม์ครบถ้วนสำหรับคลิปที่ 6 เป็นผักที่มีชื่อว่า กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ นอกจากมีสรรพคุณในการต้านมะเร็งแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างกระดูกและเนื้อเยื่อให้แข็งแรง เมื่อทำดื่มเป็นประจำ จะช่วยให้กลิ่นตัวหอมอีกด้วยครับ สูตรผักชนิดนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง มาติดตามกันเลยครับ ประกอบด้วยผักผลไม้และสมุนไพร 4 ชนิดด้วยกันครับ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ 150 กรัม เมื่อซื้อผักกวางตุ้งฮ่องเต้มาแล้ว ควรที่จะตัดโคนทิ้งไปนะครับ เพราะตรงนั้นอาจจะมีสิ่งสกปรกซ่อนอยู่นะครับนำไปล้างด้วยน้ำเปล่า 3-4 รอบครับ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดงเบอร์ 113 อย่างละ 1 ลูก ล้างแอปเปิลเขียวด้วยวิธีการขัดโดยเปิดน้ำไหลผ่านครับ หลังจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โดยนำไส้กลางทิ้งไปครับ มะนาว 1 ลูก ผ่าครึ่งแล้วแคะเมล็ดออกไปครับ ขิง 1 ชิ้น ความยาวประมาณหัวแม่มือครับ ทั้งมะนาวและขิงจะช่วยลดกลิ่นเหม็นเขียวของกวางตุ้งฮ่องเต้ได้เป็นอย่างดีครับนำวัตถุดิบทั้ง 4 ชนิด มาใส่เครื่องแยกกากชนิดสกัดเย็น ใครไม่มีเครื่องสกัดเย็น ใส่เครื่องปั่น เติมน้ำกรองเอาแต่น้ำมาดื่มนะครับ จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ไวสุดๆเลยครับ เพราะจะได้พลังสดจากผักผลไม้ดูดซึมเร็วครับ และยังดื่มง่ายได้ปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวันด้วยครับ ท่านที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่ออสการ์รุ่น DA 1200 ปรับหัวปรับแรงดันไปที่เบอร์ 3 นะครับ ผมแนะนำว่าใส่วัตถุดิบทั้ง 4 ชนิดเนี่ยสลับไปสลับมานะครับ เริ่มจาก ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลครับ มะนาวใส่ทั้งเปลือกได้เลยนะครับเปลือกของมะนาวจะช่วยให้มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ กากที่ได้ แห้งอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยครับ ใส่ขิงตบท้ายนะครับขิงมีเส้นใย มากกว่าผักทุกชนิดพอใส่แล้วกากจะคายออกมาทันทีนะฮะ ฟองที่เกิดขึ้นเนี่ยในการสกัดผักเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะในใบผักเนี่ยเขามีอากาศอยู่นะครับเวลาถูกบีบคั้นออกมาแล้วอากาศก็จะกลายเป็นฟองแบบนี้แหละครับกวางตุ้งฮ่องเต้150 กรัมแอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดงอย่างละ1ลูกขิงและมะนาว1ลูกจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ ได้น้ำ353 ml ครับลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับผมเคยดื่มกวางตุ้งฮ่องเต้สดๆไม่ผสมอะไรเลยดื่มยากเหมือนกันนะครับ ได้กลิ่นของเปลือกมะนาวอ่อนๆเลยนะครับ รสเปรี้ยวนำขิงตามนะครับแล้วก็ กลิ่นเหม็นเขียวของกวางตุ้งฮ่องเต้แทบไม่มีเลยครับ ดื่มง่ายครับ คลิปหน้าผักต้านมะเร็งชนิดที่ 7 จะเป็นอะไรลองติดตามดูนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ